ว่าดิฉัน เปลี่ยนเป็นผม อันนี้แบบธรรมดาเบสิกมากเลยอ่ะไปดูวิธีทำค่ะ ไปที่แท็บหน้าแรกนะคะ แล้วขวามือสุดค่ะ คลิกที่คำสั่งที่ชื่อแทนที่ค่ะ ขวามือสุดนะคะ คลิกที่คำสั่งที่ชื่อแทนที่ ข้างบนน่ะเขาอาจจะมีข้อความคำว่าดิฉันมาให้แล้วเรียบร้อย เอรู้สึกตอนสอบจะเป็นอะไรนะ งานเลี้ยง อะไรสักอย่างเนาะ <laughs> หรือประชุมอะไรประมาณนี้นะ เราก็ใส่สิ่งที่ค้นหาก็เป็นดิฉันค่ะ แทนที่ด้วยก็เป็นผมไป แทนที่หมดเลย ก็ต้องตอบอะไรคะ แทนที่ทั้งหมด รู้ได้อย่างไรล่ะว่าหมดเลย โจทย์น่าจะบอกอยู่เนาะ ตอบโอเคไปปิดไปอ่ะไปดูโจทย์เนี่ยโจทย์บอกว่าแต่ละรายการ พอเจอคำว่าแต่ละรายการ มันก็คือทุกรายการ แต่ละรายการมันคือทุกรายการเนาะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ